สวัสดีครับพบกับรายการ 10 นาทีเจาะทิศทางทองสัปดาห์หน้านะครับวันนี้ท่านผู้ฟังอยู่กับผมพีพีรพงศ์ครับรับหน้าที่วิเคราะห์ภาพรวมราคาทองสัปดาห์หน้านะครับแน่นอนครับว่าสัปดาห์หน้านะครับจะมีการประกาศตัวเลขเงินเฟ้อนะครับตัวเลข PCE Price Index ของฝั่งอเมริกานะครับแน่นอนครับว่าส่งผลกระทบต่อราคาทองคำแน่นอนครับทองจะไปต่อนะครับหรือปรับตัวร่วงนะครับเดี๋ยววันนี้ผมพีรพงศ์จะสรุปให้ฟังครับ
เทรดทองออสสิริสเปิดบัญชีง่าย สะดวก ปลอดภัย เปิดบัญชีง่าย อนุมัติเร็ว เริ่มต้น 1 บาททอง ซื้อขาย 21 ชั่วโมง สนใจบัญชีเทรดทอง สแกนเลย
มาเริ่มจากในส่วนของราคาทองคำล่าสุดกันบ้างครับล่าสุดครับในส่วนของราคาทองไทยนะครับราคาทองคำแท่ง 96.5 น้ำหนัก 1 บาทครับอ้างอิงสมาคมค้าทองคำเวลาบ่าย 3:51 นาทีครับล่าสุดครับรับซื้อคืนอยู่ที่ 34,400 ขายออกอยู่ที่ 34,500 ขณะที่ในส่วนของราคาทองออสสิริสครับรับซื้อคืนอยู่ที่ 34,404 บาทครับขายออกอยู่ที่ 34,448 บาทเพียงเท่านั้นตรงนี้นะครับอ้างอิง Gold Spot อยู่ที่ประมาณ 2,019 เหรียญนะครับนี่ก็เป็นภาพรวมราคาทองคำล่าสุดครับสำหรับในส่วนของราคาทองคำตลาดโลกนะครับยังคงดิ่งปรับตัวลดลงอย่างต่อเนื่องนะครับตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 2018 นะครับผมนะฮะในวันศุกร์ช่วงบ่ายวันที่ 23 เดือน 2 ปี 2567 เวลานะครับบ่าย 3:52 นาทีนะครับผมนะฮะและน่าจะปรับตัวลดลงนะครับผมนะฮะนี่ก็เป็นภาพรวมของราคาทองคำล่าสุดครับมาติดตามกันในส่วนของข่าวสารราคาทองคำล่าสุดกันบ้างครับสัปดาห์ที่ผ่านมาถือว่าราคาทองเนี่ยนะครับได้ยังคงได้รับปัจจัยจาก fundamental ในเรื่องของการที่นะครับเฟดยังคงมี direction ว่ายังไม่รีบที่จะลดดอกเบี้ยเร็วๆนี้นะครับผมเพราะว่าอะไรเพราะว่าเงินเฟ้อก็ยังสูงอยู่นะครับยังไม่ถึงเป้าประมาณ 2% นะครับอีกทั้งในส่วนของตัวเลขแรงงานก็ยังออกมาดีอีกนะครับตรงนี้ยังคงมองว่าตลาดแรงงานของสหรัฐเนี่ยยังคงแข็งแกร่งอยู่นะครับความจำเป็นในการรีบลดดอกเบี้ยในปีนี้นะครับยังไม่จำเป็นนะครับตอนนี้นักลงทุนนะครับก็ขยับไปคาดการณ์แล้วนะครับว่าเฟดเนี่ยน่าจะเลือกที่จะ ลดอัตราดอกเบี้ยอีกครั้งเนี่ยก็อีกครั้งเนี่ยก็ประมาณเดือนมิถุนายนนะครับซึ่งก่อนหน้าเนี่ยเขาคาดกันว่าจะลดมีนาคมนะครับไม่ก็เดือนพฤษภาคมตอนนี้ขยับไปอีก2 period นะครับผมก็เป็นเดือนมิถุนายนฉะนั้นมองว่านะครับการที่ดอกเบี้ยของฝั่งสหรัฐเนี่ยยังอยู่ในระดับสูงเนี่ยนะครับราคาทองคำเนี่ยยังคงถูกแรงกดดันต่อนะครับและภาพรวมสัปดาห์หน้านะครับจะเห็นว่านะครับสัปดาห์หน้านะครับจะมีตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญของฝั่งสหรัฐเลยนะครับโดยเฉพาะนะครับตัวเลขนะครับ Core PCE Price Index นะครับในวันที่ 29 กุมภาพันธ์เวลา 2 ทุ่มครึ่งนะครับตรงนี้นะครับจะบ่งบอกว่าเงินเฟ้อของสหรัฐเนี่ยนะครับน่าจะปรับตัวนะครับอยู่ในทิศทางใดนะครับผมนะฮะตรงนี้เองครับประเมินว่าในส่วนของภาพรวมเงินเฟ้อเนี่ยนะครับน่าจะยังไม่ปรับลดมากเท่าที่ควรนะครับไม่หนำซ้ำอาจจะมีการปรับตัวขึ้นไปนะครับ หากจะติดตามกันในส่วนของช่วงนี้นะครับยังคงมองว่านะครับราคาทองคำตอนนี้นะครับยังคงอยู่ใน direction ที่พยายามปรับตัวสูงขึ้นนะครับเนื่องจากในส่วนของนะครับปัญหาทางภูมิรัฐศาสตร์ในภูมิภาคตะวันออกกลางเนี่ยยังมีปัญหาอยู่นั่นเองนะครับฉะนั้นเนี่ยเงินเฟ้อยากมากเลยที่จะปรับตัวร่วงลงมาเร็วๆนี้ฉะนั้นนะครับผมมองว่านะครับใน period นะครับอีกประมาณสัก 3 4 ถึง 4 นั่นแหละครับประมาณปลายปีเนี่ยนะครับเฟดถึงจะเข้า cycle ลดดอกเบี้ยนะครับฉะนั้นนะครับปัจจัยดังกล่าวนะครับยังคงทำให้ภาพรวมนะครับของทองเนี่ยยังอยู่ใน direction ที่เป็นแรงกดดันต่อทองอยู่นะครับสังเกตได้จากสัปดาห์นี้ชัดๆเลยนะครับราคาทองนะครับยังไม่สามารถเบรก 2,035 เหรียญขึ้นไปได้นะครับผมไม่หนำซ้ำก็โดนขายทิ้งลงมานะครับแล้วตอนนี้ก็เริ่มหลุด 2020 เหรียญแล้วนะครับนี่ก็เป็นภาพรวมข่าวสารราคาทองคำครับมาต่อกันที่ในส่วนของภาพรวมทางเทคนิคกันบ้างครับภาพรวมตอนนี้นะครับถือว่าราคาทองคำตลาดโลกเนี่ยยังคงแกว่งตัวอยู่ในทิศทางขาลงอยู่นะครับล่าสุดครับ Gold Spot เคลื่อนไหวอยู่ที่ระดับประมาณ 2,020 เหรียญนะครับแล้วจะสังเกตเห็นว่าในส่วนของกราฟแท่งเทียนเนี่ยนะครับกลับมาเคลื่อนไหวใต้กลุ่มก้อนเมฆอาคุโมะหรือกลุ่มก้อนเมฆขาขึ้นอีกระลอกหนึ่งแล้วนะครับผมหลังจากที่เขาเนี่ยสวิงอยู่ในเทรนขาขึ้นมาโดยตลอดเลยนะครับผมตอนนี้นะครับเริ่มเป๋ครับผมเพราะว่าเคลื่อนไหวใต้กลุ่มก้อนเมฆแล้วนั่นสะท้อนภาวะฝั่ง sell จะได้เปรียบตลาดฝั่ง buy เสียเปรียบตลาดนะครับผมจะเห็นว่าราคาทองเนี่ยมีการปรับตัวลงมาต่อเนื่องนะครับผมนะและจะเป็นในลักษณะปรับตัว ลงนะครับแต่ว่าจะมีการสวิงขึ้นบ้างแต่ว่าจะเป็นในลักษณะสวิงขึ้นเพื่อลงต่อตราบใดที่ยังไม่ทะลุกลุ่มก้อนเมฆนี้และกลับมาเคลื่อนไหวเหมือนชุดกลุ่มก้อนเมฆช่วงหน้านี้นะครับที่กราฟแท่งเทียนเคลื่อนไหวอยู่บนกลุ่มก้อนเมฆนั่นหมายความว่าฝั่ง buy กลับมาได้เปรียบตลาดการย่อซื้อเนี่ยจะได้เปรียบตลอดเลยเพราะว่าแท่งเทียนนะครับยกขึ้นยกขึ้นนะครับทำ high สูงขึ้นสูงขึ้นแต่ตอนนี้กลับกันนะครับผมนะการเคลื่อนไหวใต้กลุ่มก้อนเมฆเนี่ยยังสะท้อนภาวะขาลงของเทรนใหญ่อยู่ฉะนั้น time frame ราย1วันนะครับผมตอนนี้ถือว่านะครับนะฮะก็ยังคงอยู่ในเทรนขาลงแล้วนะครับหลังจากที่ไม่สามารถนะครับ ฝ่าเส้น moving average 50 ขึ้นไปได้ตอนนี้เริ่มกลับไปที่เส้น moving average 100 และ 200 แล้วครับที่ทำหน้าที่รอรับอยู่ข้างล่างนี่เองนะครับซึ่งตรงนี้นะครับก็อยู่บริเวณประมาณ 2,000 เหรียญถึง 1975 นะครับผมนะน่าจะมีโอกาสปรับย่อลงมาพักฐานบริเวณนี้นะครับก่อนที่จะปรับตัวขึ้นต่อนะครับผมนะฉะนั้นภาพรวมใหญ่นะครับยังคงมองขาลงอยู่นะครับพอดูในส่วนของ time frame ราย 4 ชั่วโมงนะครับโอเค time frame ราย 4 ชั่วโมงนะครับกราฟแท่งเทียนแม้ว่าจะมีการเบรกขึ้น ฝ่าแนวต้านฝ่ากลุ่มก้อนเมฆดาวคุโมะขึ้นมานะครับเป็นขาขึ้นเล็กๆตรงนี้นะครับผมแต่ก็ยังมีความเสี่ยงที่จะปรับตัวลงต่อนะครับผมการที่ราคาเนี่ยปรับตัวติดต่อการปิดติดต่อกันประมาณ 5 วันนะครับผมจะเห็นสังเกตเห็นว่า Gold Spot เนี่ยนะครับยังไม่สามารถเบรก 2,035 เหรียญเข้าไปได้ครับนะฮะเห็นไหมฮะตรงนี้เป็นแนวต้านนะครับยังฝ่าไปไม่ได้ฉะนั้นนะครับการปรับตัวขึ้นมาตรงนี้นะครับก็น่าจะมีการผ่อนคันเร่งลงนะครับผมกลับไปบริเวณ base นะครับฐานแนวรับบริเวณกลุ่มก้อนเมฆนี้ประมาณ 2,010 เหรียญถึง 2,000 เหรียญนะครับผมนะบริเวณกลุ่มก้อนเมฆนี้แหละนะครับน่าจะไปรับอยู่บริเวณนี้ฉะนั้นกลยุทธ์สัปดาห์หน้าผมมองว่านะครับผมนะฮะ Gold Spot นะครับผมน่าจะกลับมาบริเวณกลุ่มก้อนเมฆนี้หรือว่าบริเวณกลุ่มแนวรับประมาณ 2,010 เหรียญถึง 2,000 เหรียญตรงนี้นะครับผมนะฮะ ซึ่งไม่ควรจะหลุดเส้น moving average 200 เลยนะครับผมตรงนี้นะไม่ควรหลุด เส้น 50 นะครับไม่ควรหลุดตรงนี้ไม่ควรหลุดแล้วก็นะครับกลุ่มก้อนเมฆนี้ก็ไม่ควรหลุดเหมือนกันถ้าหลุดแล้วนะครับผมนะฮะน่าจะไปพักตัวอยู่ที่บริเวณประมาณนะครับ 2,000 เหรียญนะครับถึง 1985 นะครับมาร์กไว้ครับว่า 2,010 เหรียญถ้าหลุดแล้วนะครับน่าจะไป 2,000 เหรียญถึง 1985 นะครับผมต่ำกว่านั้นนะครับผมก็น่าจะลงรัวๆแล้วนะครับผมนะฮะ เพราะ time frame ราย day ก็เป็นขาลง time frame ราย 4 ชั่วโมงก็เป็นขาลง ทีนี้ฝั่ง sell จะได้เปรียบตลาดนะครับ สำหรับฝั่ง sell เนี่ยผมแนะนำแล้วให้ขายนะครับในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับผมที่บริเวณนี้ 2,030 เหรียญ 2,035 เหรียญนะครับผมเพราะว่า ยังมีปัจจัยในเรื่องของ fundamental ประกอบอยู่ยังเป็นแรงฉุดให้ราคาทองในตลาดโลกตอนนี้ยังไม่สามารถฟื้นตัวได้นะครับฉะนั้นใจเย็นๆร่มๆและน่าจะไปเก็บของบริเวณ 2,000 เหรียญนะครับผมถึง 1985 นะครับอีกระลอกหนึ่งถ้าโชคดีนะครับผมนะฮะตรงนี้นะครับก็ จบไปในส่วนของราคาทองคำตลาดโลกนะครับทีนี้จะให้ดูครับว่านะครับ ตัว ราคาทองไทยนะครับผมราคาทองไทยตอนนี้นะครับก็อยู่ที่ระดับประมาณ 34,400 นะครับผมนะ 34,500 ตรงนี้แหละนะครับภาพรวมย้อนหลังตั้งแต่ต้นปีใหม่นะครับผมนะถือว่ามีการปรับตัวอยู่ในเทรนขาขึ้น sideway up นะครับสวิงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผมต้นปีนะครับจะอยู่ที่ระดับเท่าประมาณ 33,300 กว่าบาทเองตอนนี้เท่าไหร่ฮะ 34,400 500 แล้วนะครับขึ้นมาเกือบเท่าไหร่ครับ 3% กว่านะครับผมขึ้นมาเกือบพันกว่าบาทนะครับสำหรับทองไทยแป๊บเดียวนะครับผมนะประมาณ 2 เดือนขึ้นมาพันกว่าถือว่าไม่แย่นะครับผมฉะนั้นแนวรับของทองไทยเนี่ยนะครับผมมองว่านะครับน่าจะไปรับอยู่บริเวณประมาณ 34,000 ถึง 34,200 นะครับบริเวณนี้นะครับผมนะถ้าย่อจังหวะย่อลงมาของทองไทยตอนนี้โมเมนตัมเงินบาทยังคงมองว่านะครับยังอยู่ในโมเมนตัมที่สามารถอ่อนค่าได้ต่อนะจะเห็นว่าเงินบาทตอนนี้นะครับอยู่ที่เท่าไหร่ครับ 36.06 นะครับ มีการปรับตัวอยู่ในทิศทาง sideway up มาโดยตลอดเลยนะครับผมฉะนั้นเนี่ยเงินบาทตอนนี้นะครับสนับสนุนให้ราคาทองในประเทศเนี่ยนะครับน่าจะย่อลงยากนะครับผมฉะนั้นถ้าผมเห็นประมาณ 34,100 200 แวบมาเนี่ยน่าจะเก็บของไว้นิดหนึ่งนะครับผมนะเพราะว่าแนวโน้มถัดไปเนี่ยนะครับ 34,500 600เนี่ยผมว่าขึ้นไปขึ้นไม่ยากเพราะตอนนี้นะครับเงินบาทได้ข่าวว่านะครับก็จะมีแรงกดดันจากรัฐบาลนะครับที่อยากจะให้ทางแบงก์ชาติลดดอกเบี้ยแล้วนะครับผมนะฮะเพราะมีความกังวลในเรื่องของเศรษฐกิจแล้วถ้าเกิดว่านะครับตรงนี้นะครับก็ส่งผลให้เงินบาทอ่อนค่าทันทีในรอบ3เดือนเลยนะครับตรงนี้มันทำให้การที่เราจะไปปรับลดเงินบาทนะครับตรงนี้เองครับมันจะทำให้ อย่างไรครับการลดดอกเบี้ยนะครับในประเทศทำให้เงินบาทอ่อนนั่นเองนะครับตอนนี้นักลงทุนก็เริ่มแพนิคกันนะครับถ้าทำให้เงินบาทเนี่ยสวิงกลับอยู่ในเทรนด์ อ่อนค่าและน่าจะอ่อนค่าต่อนะครับจนกว่าเฟดนะครับจะเริ่มเข้าสู่วัฏจักรลดอัตราดอกเบี้ยนู่นนะครับประมาณไตรมาส3ไตรมาส4นะครับผมฉะนั้นทองไทยนะครับไตรมาสที่1ที่2เนี่ยผมมองว่าย่อลงไปยากมากๆเลยนะครับผมนะโอเคนะครับผมนี่ก็เป็นภาพรวมของราคา นะครับข้อมูลทางเทคนิคนะครับผมนะแล้วก็ fundamental ประกอบนะครับผมสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจเปิดบัญชีซื้อขายกับทองคำแท่งกับออสสิริสก็ทักกันเข้ามาได้นะครับผมโดยเฉพาะทองไทยนะครับผมซื้อแล้วสามารถรับทองจริงได้ด้วยนะครับผมและตอนนี้นะครับ Gold Spot ก็อยู่ที่ 2018 นะครับผมนะฮะฉะนั้นนะครับยังคงอยู่ในแดนลบต่อไปนั่นเองนะครับผมนะฮะน่าจะเป็นจังหวะที่สำหรับสัปดาห์หน้าในการย่อซื้อสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับสุดท้ายนะครับก็เป็นกรอบกลยุทธ์การลงทุนสัปดาห์หน้านะครับซึ่งสรุปไว้เอาเป็นชาร์ตในนี้ทั้งหมดแล้วนะครับรวมถึงแนวรับแนวต้านนะครับที่เป็นกลยุทธ์การเข้าซื้อนะครับแน่นอนสัปดาห์หน้านะครับความเสี่ยงที่ทองจะปรับลงค่อนข้างสูงเพราะว่าเงินเฟ้อไม่น่าจะลดลงนะครับผมฉะนั้นกรอบแนวรับเนี่ยจะให้เต็มที่นะครับประมาณ 2,000 เหรียญถึง 1,985 เหรียญนะครับผมนะแล้วก็ในส่วนของแนวต้านเนี่ยให้เต็มที่นะครับ 2,035 เหรียญ 2,045 เหรียญไว้ก่อนนะครับสำหรับตรงนี้นะครับก็เป็นในส่วนของราคาทองคำตลาดโลกในส่วนของราคาทองไทยนะครับก็น่าจะเก็บของได้ถูกเนี่ยประมาณสัก 34,300 ถึง 34,200 นะครับถ้าดูจากภาพรวมนะครับตั้งแต่ต้นปีมาเนี่ยนะครับถือว่าทองไทยเนี่ยปรับตัวแล้วมาเกือบพันกว่าบาท นะครับผมส่วนแนวต้านนะครับให้อยู่ที่ระดับประมาณ 34,400 ถึง 34,600 นะครับผมนะนี่ก็เป็นภาพรวมโดยสรุปครับ
เทรดทองออสสิริสเปิดบัญชีง่าย สะดวก ปลอดภัย เปิดบัญชีง่าย อนุมัติเร็ว เริ่มต้น 1 บาททอง ซื้อขาย 21 ชั่วโมง สนใจบัญชีเทรดทอง สแกนเลย พลิกดวงชะตา ปีมังกร ด้วยทองและพลังแห่งตัวเลข มูทองเลขมงคล 4289 และ 6395 ออกแบบโดยอาจารย์นิติกิจ นักถอดรหัสพลังตัวเลขชื่อดัง รับฟรี กล่องใส่ทองสีแดง และสติกเกอร์เลขมงคล ลิงก์อยู่ใต้คลิป คลิกเลย